รู้หรือไม่ คนท้องนอนน้อย นอนไม่พอ ส่งผลต่อการเติบโตของทารกในครรภ์ แบบนี้แม่ท้องต้องแย่แน่ๆ รีบมาดูวิธีช่วยคนท้องหลับง่ายขึ้นกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะ สำหรับแม่ท้องที่กำลังประสบปัญหานอนหลับยาก ตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะวันนี้เรามีวิธีที่ช่วยให้การนอนของคุณแม่หลับได้ง่ายและยาวนานมากขึ้นมาฝากกันค่ะ เพราะการนอนที่เพียงพอสำคัญที่สุดสำหรับคนท้อง มาดูกันเลยค่ะ 1. เข้านอนให้เป็นเวลา การนอนอย่างเป็นเวลาจะช่วยให้ร่างกายมีตารางการนอนที่ชัดเจนค่ะ เมื่อถึงเวลาเข้านอนคุณแม่ก็ง่วงนอนทันที การปรับตัวให้นอนตรงเวลาจะทำให้การนอนง่ายมากขึ้นค่ะ 2. อาบน้ำอุ่นก่อนนอน แม่ท้องสามารถอาบน้ำอุ่นได้ค่ะ แต่ไม่ควรเกิน 39 องศาเซลเซียส และไม่ควรเกิน 10 นาทีค่ะซึ่งน้ำอุ่นจะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย เลือดไหลเวียนดี ส่งผลให้คุณแม่หลับสบายค่ะ 3. นวดบริเวณไหล่และคอ สำหรับข้อนี้คุณพ่อต้องเข้ามาช่วยคุณแม่นะคะ ก่อนนอนให้คุณพ่อนวดบริเวณไหล่และคอให้คุณแม่ ด้วยโลชั่นที่มีกลิ่นผ่อนคลาย ช่วยให้คลายกล้ามเนื้อคุณแม่ที่ใช้งานมาทั้งวัน ทำให้คุณแม่หลับได้ง่ายค่ะ 4. ดื่มนมอุ่นๆก่อนนอน ควรดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนนอน แนะนำเป็นนมอุ่นค่ะ ความอุ่นที่เข้าสู่ร่างกายจะช่วยให้คุณแม่หลับได้ง่ายขึ้น แต่อย่าดื่มในปริมาณมากนะคะ เพราะคุณแม่อาจลุกตื่นตอนกลางคืนมาเข้าห้องน้ำได้ค่ะ 5. ออกกำลังกาย การออกกำลังกายที่ปลอดภัยต้องได้รับคำแนะนำจากคุณหมอในแต่ละไตรมาสนะคะ หากไม่มีภาวะแทรกซ้อน การออกกำลังกายจะช่วยให้เลือดไหลเวียนดี กล้ามเนื้อแข็งแรง เมื่อถึงเวลานอนจะช่วยให้คุณแม่หลับได้ไวมากขึ้นค่ะ 6. ปรับเปลี่ยนท่านอน สำหรับแม่ท้อง ท่านอนที่แนะนำควรเป็นการนอนตะแคงซ้ายค่ะ เพราะเป็นท่าที่มดลูกไม่กดทับเส้นเลือดดำด้านขวา หากคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอด มีอาการปวดหลัง ปวดตัว แนะนำให้หาหมอนมาหนุนหลัง ช่วยให้ร่างกายสบายและหลับสนิทมากขึ้นค่ะ 7. เปิดเพลงฟังก่อนนอน การเปิดเพลงฟังก่อนนอนจะช่วยให้สร้างบรรยากาศในห้องให้ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ ซึ่งมีผลมากๆทำให้คุณแม่รู้สึกง่วงนอนและนอนหลับง่ายมากขึ้น แนะนำเป็นเพลงสบายๆ เช่น เพลงคลาสสิกเล่นเปียโน ที่จะช่วยให้อารมณ์ผ่อนคลายค่ะ หากคุณแม่ใช้วิธีไหนได้ผลดีที่สุด อย่าลืมมาบอกต่อใต้คอมเมนต์นะคะ ที่สำคัญหากนอนหลับยาก ห้ามซื้อยานอนหลับมารับประทานเองนะคะ เพราะเป็นอันตรายมากกับทารกในครรภ์ ให้ปรึกษาแพทย์เท่านั้นนะคะ ทุกการรอคอยมาพร้อมกับสิ่งมหัศจรรย์เสมอ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย